อ่ะนี่แหละคือเล่าให้ฟังแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมีเงินให้เงินทำงาน ต้องมีวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ หลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าคุณค่าของเงินเรา สามารถแปลงเป็นเงินที่มหาศาลได้ คุณผู้ชมมีเงินหมื่น เงินหลายหมื่นเอาไปแลกเป็นสกุลเงินต่างประเทศ ทำกำไรหมื่นเหรียญกำไรแค่บาทหนึ่งก็ได้หมื่นบาทแล้ว ไม่ต้องทำงานหนึ่งเดือนนะ คุณผู้ชมไปทำงานหนึ่งเดือนได้มาหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นห้า ที่สำคัญยังไม่ลบค่าใช้จ่ายนะ นี่คือเงินกำไรสดๆหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทจากเงินกำไรแค่บาทเดียว สมมุติเรามีเงินต้นทุน อ่าหมื่นเหรียญเอ่อมาเลเซียริงกิต เราก็ลงทุนแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเอง กำไรบาทหนึ่งเราก็ได้มาแล้วหมื่นบาทก็กลายเป็นเกือบแปดหมื่น เก้าหมื่น แต่วันนี้ผมอยากจะบอกอะไรอย่างนะ สิ่งที่จะทำให้คุณผู้ชมรวยเร็ว ถ้าเราอยู่เมืองไทยคุณผู้ชมกินอาหารมื้อเดียวจะมีเงินเหลือเก็บนะ สองพันสองร้อย บาทต่อวันถ้ากินมื้อละมื้อละร้อยบาท ถ้าสามสิบวันก็ หกพัน บาท สิบเดือนหรือหนึ่งปี เจ็ดหมื่นสองพัน บาทแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าน่าใจหายเรื่องหนึ่ง ถ้าคุณผู้ชมอยู่ต่างประเทศอะ ถ้าคุณผู้ชมกินสามมื้อ แล้วคุณผู้ชมนะ ถ้ามื้อหนึ่งมันสามสิบเหรียญ รวมน้ำรวมทุกอย่างนะกินข้าวจานหนึ่ง แล้วกินเหลือแค่มื้อเดียวและอีกสองมื้อก็คือหกสิบเหรียญ หกสิบเหรียญ คูณสามสิบบาท เป็นเท่าไหร่หก สอง สิบสอง หก สามสิบแปดผมไม่ต้องคิด หนึ่งพันแปดร้อย หรอก ผมคิดให้คุณผู้ชมแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอ หนึ่งพันสองร้อย บาทสามสิบวันนะถ้าคุณผู้ชมยิ่งอยู่ต่างประเทศนะรวยเร็วกว่าเดิม คูณสามสิบบาทนี่คือ สามหมื่นหกพัน บาทนะคูณสิบสองเดือนน่ะ สี่แสนอะไรนะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท เฮ้ย แค่กินอาหารเหลือแค่มื้อเดียว แล้วคุณผู้ชมไม่กินสองมื้อคุณผู้ชมมีเงิน สี่แสนสามหมื่น สามหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท คุณผู้ชมแค่สองปีซื้อรถได้หนึ่งคัน แต่ผมไม่ได้หมายถึงให้คุณผู้ชมไปอดไปเก็บแค่นั้น ไอ้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทเอาไปให้พ่อให้แม่ส่งกลับเมืองไทยไปจ่ายค่าบ้านค่ารถ เท่านั้นไม่พอรู้ไหม เอาเงินไปแลกเงิน กำไรเหรียญหนึ่งนะ กำไรเหรียญหนึ่งแลกได้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะแลกได้เกือบ สองหมื่น เหรียญ เกือบ สองหมื่น เหรียญนะ ถ้าบาทหนึ่งก็เกือบ สองหมื่น เหรียญนะก็คือ เอ้ยถ้าเหรียญหนึ่งถ้ากำไรเหรียญหนึ่งก็สอง สองหมื่นเหรียญนะ แต่ปีหนึ่งมันทำหลายรอบไงคุณผู้ชมก็สามารถทำได้ทั้งสามบาทไอ้สามเหรียญ ถ้าสมมุติเราแลกมาได้ สองหมื่น เหรียญสามเหรียญเป็นเท่าไหร่ หกหมื่น เหรียญ คูณสี่หกหมื่นเหรียญคูณ คูณอ่าสามสิบบาทก็ได้ แสนแปด หกนี่มัน หกพัน บาท หกพัน เหรียญครับ หกหมื่น เหรียญ คูณสามสิบบาท คุณผู้ชมจะมีเงินหนึ่งล้าน แปดแสนบาท โอ้ มันจะไม่รวยได้ไงอ่ะ เนรมิตเงินจากเงินที่เราเก็บ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท ถ้ากินวันละสักมื้อละสามสิบเหรียญ ก็หกสิบเหรียญเหลือ เหลือในกระเป๋านะหกสิบเหรียญ นี่รวมค่าน้ำค่ากินขนมค่าอะไรทุกอย่างเนาะ กินข้าวแค่มื้อเดียว แล้วก็คูณสามสิบบาท สามสิบวัน คูณหนึ่งปี คูณสามสิบบาท นี่คิดสามสิบบาทเนาะ แต่จริงๆก็เอาค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า บาทถึงสามสิบ บาทแล้วกันในแต่ละประเทศ แต่ทั้งหมดนี้คือ สี่แสนกว่าบาท เฮ้ย แล้วถ้ารู้วิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศล่ะ ทำเงินกำไรสามเหรียญล่ะ หนึ่งล้านแปดแสนบาท ลงทุน สองหมื่น เหรียญนะ ได้ที หนึ่งล้านแปดแสนบาท แค่นี้ก็รวยแล้วครับ ถ้าใครฟังผมแล้วเข้าใจสิ่งที่ผมอธิบาย